สวัสดีครับ อยู่รถแข่งจ้า เสร็จแล้ว มันโดนเนี่ยมันต้องเอาอีกต้องใช้โอ้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอันนี้นะ <gasps> โอ้โหนมมันเป็น หาไปตรงนี้ ต้องมีสีก่อน โนที่เป็นโอ้ no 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 โอ้ลงสหาไปตรง เฮ้ยอย่านะ ตาสิเย้ no เย้ที่เขาทำได้ เราที่สามมา ฮ่าฮ่าไม่ต้องถึงฉันนะ เออตัวคงใสเอ๊ะ
จ้า
เสร็จแล้ว
ไปเดี๋ยวเตรียมตัวไปตัดผมไป
แล้วมันเสร็จแล้วใช่ไหม ให้มันโดนน้ำมันได้ คนด้วย มันมาโดน โอ้ไม่นะ ที่เป็นอ่ะ ที่ออกแล้ว อ่ะ แล้วไปทานต่อรอบสุดท้าย ห้ามไม่ได้เฮ้ยอย่าโดนน้ำมัน ต้องมีเป็น no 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 อ่ะต้องใช้ กลัวนะ ต้องรีบเป็นอ่ะ เย้สวัสดีวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ